เขาขันไปลง เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน ขอ พระขอ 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 เร็วขอ แบ่งม็อกมั่งแบ่งให้มอคค่ามั่ง ขอ ขอ สามที่นอนเธอเดินหนีหมดเลยนะตะโก้นะ ตะโก้ ตะโก้เธอไม่แบ่งมอคค่าเหรอ มอคค่ามาหาป้าเร็ว ข้ามาหาป้าเร็ว เร็วมอคค่ามาเร็วป้าโอ๋มอคค่าดีกว่าเร็ว ข้ามาหาป้าป่ะ เร็วป้าโอ๋มาโอ้ป้าไปโอ๋มอคค่าดีกว่า โก้ไม่แบ่งมอคค่าเล่นเนาะ โอ้โก้ไม่แบ่งมอคค่าเล่น โอ้ย ป้าโอ๋มอคค่าแล้ว ป้าไม่สนโก้หรอก ป้าไม่สนโก้หรอก ไม่เอาไม่ต้องสะกิดเลยไม่ต้องสะกิดเลย ไม่ต้องสะกิดป้าเลย ไม่ต้องมาอ้อนไม่ต้องมาทำแบบนี้ ป้าไม่เอาไม่สนใจโก้แล้วไม่รักโก้แล้ว ไม่รักโก้แล้ว ไม่รักโก้แล้ว รักแล้วไม่ต้องสะกิด เดี๋ยว เมื่อกี้ป้าขอแล้วทำไมเธอไม่ให้ล่ะ ไม่เอาอ่ะป้าจะรักมอคค่า ป้าจะรักมอคค่า ป้าจะรักมอคค่า ป้ารักมอคค่าได้ไหม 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 นี่ ป้ารักมอคค่าคนเดียว